อ้าว perfect. สวัสดีค่ะ แต่ว่าวันนี้เจมมาแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเจมก็จะลงละ อันนี้ขอพักแป๊บหนึ่ง ซ้อมเหนื่อยไหม เหนื่อยมาก ใช้คำว่าเหนื่อยมาก สู้ๆนะครับ เฮ้ย แป๊บนึง เห็นแวบๆ อันนี้พี่เจมส์เด็กใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับผม อันนี้ใช่ตีตีเด็กป่ะครับผม ตีตีวงเด็กป่ะครับ เด็กต้องมีเด็กด้วยนะครับทุกคน ไม่ใช่เด็กเฉยๆนะ ไม่ใช่เด็กด้วย ต้องเป็นเด็กนะครับ ตัดผมอีกแล้วเหรอ ตัดนานแล้วนะ ใช่ แต่ว่าไว้ด้านหลังยาว เอาจริงเจมความยาวของเจมแบบไม่ได้เอาออกเลยอะแต่ว่าเจมเอาความหนาออกเพราะเจมเป็นคนผมหนามาก วันนี้มาเมาท์มอยใช่ครับ วันนี้จะมาพูดคุยกันแป๊บหนึ่งเพราะว่าวันพรุ่งนี้มีถ่ายงานแต่เช้าเลย ต้องรีบนอน spoil สีผมยิมหน่อย ไม่บอก แต่เห็นอยู่ <laughs> เห็นแบบ เห็นความโป๊เห็นความนู่นนี่นั่นอยู่ใน X เต็มไปหมดเลยครับแต่ก็นั่นแหละ พูดไม่ได้ เดี๋ยวรออีกไม่กี่วันแล้ว ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากครับ I'm so excited for Dex. I want to tell you guys this is MV. I don't see this, but I think it's a Oh my god. <laughs> No, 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 no. Okay, skip to spoiler.
ไปนอนแล้วนะไปนอนเร็วจังอ่ะ เวลารวมตัวใครดื้อสุดในวงใครดื้อในวงเอาจริงๆดื้อทุกคนฮะแต่ว่าแบบเป็นเอาจริงคือเจมรู้สึกว่าทุกคนก็มุมแบบเวลาเจอเพื่อนแหละก็ดีความซนๆความอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เอาจริงแบบหลายๆคนบอกว่าเจม เป็นพี่ใหญ่คนโตสุดต้องเป็น leader คุมน้องคือเจมก็รู้สึกว่าไม่อยากให้คือด้วยความอาเคียพูดตรงๆแบบด้วยความที่ตัวเองเป็นพี่คนโตสุดในวงอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้สถานการณ์ตอนซ้อมมันตึงเครียดเพราะว่าเราเห็นว่าทุกๆครั้งที่ทุกคนซ้อมอ่ะทุกคนก็จะใส่โหมดจริงจังกันค่อนข้างหนักมากๆแทบไม่คุยกันเลยอะไรเงี้ยแต่แบบช่วงพักเบรกก็คุยเล่นตามปกติอะไรเงี้ยครับ เอาจริงๆเจม ไม่ได้อยากดุไม่ได้อยากอะไรเลยแต่ว่าแบบบางเรื่องอะอาจจะเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆที่แบบ อะไรแบบนี้ก็ช่วยเตือนๆกันเจมรู้สึกว่าทุกคนอยู่ในวงช่วยกันเตือนๆกันหมดใช่แบบช่วยกันเตือนๆกันหมดไม่ว่าจะเป็นแบบ อาร์เตอร์ยิมหรือว่า อู ป๋อตีอะไรเงี้ย ก็ช่วยๆกันใช่ ไม่ได้แบบถึงขั้นที่แบบ โอ๊ยไม่ ฟังหน่อยไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ได้มีแบบนี้ ใช่ เจมอวยพร showcase หน่อยขอให้ทุกคนได้มานะครับ อยากให้ทุกคนมามากเพราะว่านี่ก็จะตั้งใจซ้อมเพื่อทุกคนให้ทุกคนไม่ผิดหวัง จะพยายามให้เต็มที่ครับ เดี๋ยวเจมไลฟ์เสร็จถึง สี่ทุ่มครึ่ง เดี๋ยว นี่ สั่งซุกี้มากิน ซุกี้แบบ ซุกี้ อาจจะไม่ได้กินหมดอะเพราะว่ากลัวแบบจุกมากแล้วนอนไม่ได้ ดีใจไหมก็ ดีเจมจริงๆเจมดีใจมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เจมแบบ พยายามที่จะแบบไขว่คว้ามันมานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยแต่ถามว่ามันดีใจแค่อย่างเดียวไหมก็ไม่มันก็มีความแบบความกังวลใจความเครียดอะไรนิดหน่อยครับเพราะว่าเราก็อยากให้มันออกมาเต็มที่อะไรเงี้ย เอาจริงๆก็ แอบกดดันตัวเองนิดนึงไม่นิดแหละ แกหน้าเด็กจัง จริงเหรอ เพราะว่าเด็กไง ก็เลยหน้าเด็ก อะไรวะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกันเลยตัวที ถ้าใครอยากหน้าเด็กก็ต้องเติมเด็กซ์กันบ่อยๆนะครับ วันนี้พี่เจมส์เหนื่อยไหม เหนื่อยแต่ตอนนี้ไม่เหนื่อยแล้ว ใช่ ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วครับ ได้พักนิดนึง เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยต่อให้เหนื่อยจากไหนมา พอเข้ามาในห้องอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยก็แบบ รู้สึก เออได้พักแล้ว ส่วน Dex กับ Gas ไม่เอาไม่เอาแก ไม่เอา ใครพาพูดเนี่ย ว่าชื่อแฟนคลับเด็กคือแก๊สเนี่ยไม่เอานะ เดี๋ยวแบบขอเวลาคิดก่อน Dex แขนหายยังก็เหลือแต่รอยครับ ใช่ เฮ้ยแผลเต็มตัวเลย แม่เคอไง ให้แม่แก๊สคนเดียวเถอะ ให้แม่เคอแก๊สคนเดียวเถอะ คนอื่นไม่ต้องแก๊สตามนะ อุ้ย ไฟดับ ระบบสัมผัสเนาะ จมูกมันมาก คุณดูตาแดงจัง น่าจะเป็นเพราะว่าเหนื่อยมาก เพราะว่าเจมเป็นคนที่แบบถ้าร้อนมากๆอะไรเงี้ย แบบเวลาซ้อมเต้นมัน โอ้โหเอาจริงปะเหงื่อท่วมตัวแบบ เหงื่อท่วมเลยอะ แล้วแบบมันร้อนมันก็จะทำให้แบบตาร้อนด้วยอะไรเงี้ยครับ มันก็อาจจะดูตาเยิ้มเหมือนคนจะร้องไห้แต่ไม่ได้ร้องแล้วไม่ต้องพิมพ์มาว่า you don't cry นะ <laughs> I'm hot มีซ้อมอีกไหมเรื่อยๆเลยครับ ช่วงนี้แบบซ้อมบ่อยมากซ้อมทุกวัน เดี๋ยวพอเข้าประเด็นเรื่องตาเดี๋ยวก็บอกว่า คุณอย่าร้องไห้นะ don't cry don't cry cry อะไร เรื่องไหน คนพิมพ์มารู้ยังว่าเรื่องไหน I'll try it, yes, a little bit, but now I'm relax now.
สปอยเพลงหน่อยสิ โห แคลงแคลง แกงแกง มันเป็นเสียงแบบ คือเจมเห็นมีคนแบบเอาไป search หาใน GPT ว่าแบบมันคือเสียงอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเสียงแบบกระทบกันอะไรอย่างเงี้ย คือเก่งนะ เอาจริงๆมันก็ ประมาณนั้นก็ได้ ชื่อเพลงออกเสียงไงคะ แก๊งแก๊ง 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 Yo, what's up, baby? I'm with my gang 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 gang. ไอ้เป็ด มันเขี้ยว สปอยอะไร ไม่ได้สปอย แต่ว่ามันจะมี sound มันจะมีเสียงท่อนสุดท้ายของสปอยเลอร์มาใช่ไหมที่มันเป็นคลิปวิดีโอแบบแคลงๆอ่ะ มันก็จะมีแบบแคลงแคลง แคลงแคลง นั่นแหละ อันนั้นก็ บอกแค่นั้น เพลงนี้นั่งเก้าอี้ร้องไหมครับ บอกเลยว่าไม่มีครับ <laughs> ก็มันก็ต้องไม่มีสิ เพลงเดือดขนาดนั้นจะนั่งเก้าอี้ร้องยังไงเนาะ บ้า ใครๆก็คิดได้ ไม่ได้สปอยซะหน่อย โอ้โห เพลงมาตึงตึ๊ดตึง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 ขนาดนั้น ไม่ได้สปอยแต่มันแบบ โอ้โหฟัง beat แค่ฟัง beat แบบนั้นคอโยกแล้ว คนตัดผมอยู่ได้ยินก็ ช่างตัดผมตัดไม่ได้หรอก beat ขนาดเนี้ย โอ้ย คือเอาจริงเจมเวลาเจมซ้อมเต้นเสร็จอะคือเวลาเหงื่อไหลอย่างเงี้ย คนที่เป็นภูมิแพ้จะเป็นแบบเจมไหมคือ <laughs> จะน้ำมูกไหลด้วยอะ มันเหมือนมันร้อน มันแบบมัน heat อะ แม่เคยบอกมีดีดกีตาร์ โอ๊ย บล็อกแม่เคอไปเถอะ มันชักจะเกินไปละ ใครบอกมีเป่าขลุ่ยค่ะ ร่วมงานกับพี่ไฮเป็นไงบ้างโอ้คือเจมอยากรู้ว่าทำไมถึงรู้ว่าทำเพลงกับพี่ไฮอ่ะ คืออันนี้แบบถามแบบจริงๆอ๋อ คือเจมอาจจะบอกว่าเจมอะเป็นแฟนเจมเป็นแฟนเพลงของพี่ไฮตั้งแต่ Paper Plane แบบแรกๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพลงแบบ โอ้โห ตั้งหลายเพลงอะ แล้วแบบพอตอนที่เรารู้ว่าเราจะได้ไปทำเพลงกับเขาอย่างเงี้ยเรารู้สึกดีใจมากเพราะเราไม่คิดว่าเราจะได้แบบร่วมงานกับพี่เขาอะไรเงี้ยแต่อยากจะบอกว่าพี่ไฮเก่งมากแบบ คือเก่งอะแบบแล้ว taste เพลงของเจนกับ taste เพลงของพี่ไฮอะคือเหมือนกันมากแบบชอบแบบความแบบ ความ R&B ความ lo-fi ความแบบ future beat นู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างมันก็เลยทำให้แบบหลายๆคนก็ ชอบในทางเดียวกันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตื่นเต้นมาก สักท่อนไม่ต้องรอดู รอดีกว่าเรารู้ก่อนเวลาถึงวันจริงก็ไม่ตื่นเต้นสิ แข่งแคลงเต้นยากไหม ทุกคนเต้นได้นะ แบบ ทุกคนเต้นได้ สบายสบาย ไม่เหนื่อยมาก แฟนฉัน <laughs> อย่าเพิ่งคิดถึงตอนนั้นเลยทุกคน เราเอาแต่พอดีก่อนเราแบบเออค่อยๆไปค่อยๆไป น่าจะโอเคกว่า อะไรที่มันแบบรีบๆหลายๆอย่างมากๆมันก็ไม่ค่อยดี เนาะ สุภมงคลใครร้องแบบนี้มาคือแบบเจมไม่มองอ่ะ <laughs> มันต้องอะไรวะ สุภมงคลปริญญากรนู่นนี่นั่นอะไรสักอย่างแต่ไม่เอาแบบสุภมงคลไม่เอาขอร้อง ไม่ชอบ วันนี้ไม่เล่นเกมมากครับ เดี๋ยววันนี้มาไลฟ์แป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็จะนอนละ ปุ้มปุ้มปุ้ม ปุ้มปุ้ม ปุ้มปุ้มปุ้ม หน้าเหมือนปลาทองเลยเจมส์ เจมส์ทำเสียงแมวหน่อยแม่น้ำแมวไม่มีแรงแล้ว แมว หน้าเหมือนแฟนเราค่ะ โอ้ยแกพูดแบบนี้แฟนแกก็เสียใจแย่ดี บอกว่าเราหน้าเหมือนแฟนแกได้ไงวะ วันที่22มีแข่งบาสด้วยไหมเจมว่าน่าจะมีครับใช่แต่ว่าต้องดูแผนของโค้ชก่อนว่าแบบเขาจะเอาเป็น feel ไหนเพราะว่า final match มันสำคัญมากนะควรชี้เป็นชี้ตายสุดๆ เสียงเจมส์ขึ้นจมูกว่าใช่เพราะว่าซ้อมเต้นเสร็จมันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยฮะเจมส์ต้องล้างจมูกแบบมันเหมือนแบบมัน heat อะคือเหมือนร่างกายมันร้อนมากๆจนมันแบบ ผลักทุกอย่างออกมา but it's okay อยากเห็นแมวที่เจมเลี้ยงไม่มีแมว <laughs> มันเป็นมุกเจมเลี้ยงแมวไม่ได้เจมแพ้แมว แพ้แบบหนักมาก spoil เพลงอะไรไม่ spoil อะไรเลย ฉันไม่หลุดหรอก Are you six? No, no, no. I'm good. ใช่ spoil อะไรไม่ได้ spoil เลยแค่แบบทำ beatbox เล่นๆเมื่อกี้แบบ เอาแบบนี้ทุกคนใจเย็นๆนะแล้วก็เดี๋ยวรอวันที่ ปล่อย MV วันไหนนะ ลืมวันลืมคืน24เหรอหรือว่า25นะ24ใช่เอาแบบใจเย็นรอวันที่24ทุกคนแบบ เออ เราต้องใจเย็นๆเป็นคนไทยต้องใจเย็นๆ โอเคไหม Please waiting for 24 โอเค calm down ใจเย็นๆนะ โอ้ยเป็นหนึ่งขอกดจอลงกัน ตุ้ม โอ้ยปากแห้งมากเลยอะ ช่วงนี้งานยังมาดูแลสุขภาพด้วยนะเหมือนกันนะครับ MV สวยเพลงเพราะมากค่ะดูของใครมา ทาลิปไม่ทา เดี๋ยวค่อยไปทา อวยพรให้พี่ๆได้อะไรนะครับ ได้ทรายหน่อยอยากเจอแก ขอให้ ทุกคนพนมมือ ขอให้ ทุกคน ที่เคยทำบุญร่วมกัน หวังดีต่อกัน มีความรักซึ่งกันและกัน ขอให้ บุญกุศลหรือว่าความรักที่ทุกคนมีให้นั้น ขอให้ทุกคนได้มาเจอเรา เจอน้องๆทุกคน ได้สายด้วยเถิด โอมเพียง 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 อาเมน <laughs> คือคนต่างชาติคือรู้เลยว่าแบบถ้ายกมือขึ้นแล้วแบบพูดเสร็จปุ๊บ ก็อาเมนเลย What's next? What's next fandom names? I'm please waiting for us official. อยากได้การ์ดพี่เจมส์ต้องไปที่ไหน ถ้าใครมีเพื่อนที่สั่งใกล้ๆตัวหรือคนรู้จัก ลองแบบแลกๆกันดูครับ <laughs> พอดีก็ช่วยนะไม่น่าเหมือนกันแต่ขอให้ได้นะ ถ้าใครอยากได้การ์ด แต่อยากจะบอกว่าการ์ดน่ารักทุกคน จริง อีก3 นาทีเดี๋ยวเจมส์ลงแล้วนะ รีวิวน้องๆในรีวิว member เหรอ เอาลองจากเจมส์ไหมแบบเรียงจากแบบพี่คนโตเป็นพี่คนเล็กสุดก็ติวเตอร์ ติวเตอร์จะมีความแบบ คล้ายๆเจมส์ตรงที่แบบจะจริงจัง เวลา part ในการทำงานอะไรเงี้ยจะจริงจังแบบ จริงจังจริงๆอะแบบเออจะโฟกัสแค่ตรงที่แบบ ตรงที่ได้รับแบบมอบหมายมาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีความพยายาม แล้วก็สู้แบบสู้มาก ใช่ ส่วน ยิม ยิมก็จะเป็นคนที่แบบ มีพื้นฐานเต้นแบบว่า เวลาซ้อมยิมจะพูดน้อยมากแบบเหมือนแบบ เหมือนจะโฟกัสมากๆเนี่ยเวลาซ้อมนะแบบยิมจะพูดน้อยมาก แล้วก็จะแบบว่าเรียนรู้ท่าไว ใช่ เก็บรายละเอียดเก่งอะไรเงี้ย ส่วน รองจากยิมใครนะ ป่อหรืออูนะป่อปะ ใช่ไหม รองจากยิมคือใครอะป่อหรืออู อูอายุเยอะกว่า โอเค ก็ อู อูจะเป็นคนที่ลายเต้นสวยมากแบบ เป็นคนที่ลายเต้น คือเหมือนมี groove ของตัวเองค่อนข้างชัดมากๆ คือเจมแบบเวลาเจมเต้นเนี่ยเจมจะชอบเกาะ ชอบแบบ ชอบเกาะอูอะไรเงี้ยแบบว่า คือเหมือนแบบ คือเรื่อง groove อะ มัน สำหรับเจมเจมรู้สึกว่า groove แต่ละคนอะมันมีไม่เหมือนกัน มันอยู่ที่ประสบการณ์ของคนที่เสพแบบว่าเสพเพลง เสพท่าเต้น เสพ performance เสพอะไรแบบเนี้ย แล้วแบบ เหมือนกับไอ้ groove นั้นมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคล ซึ่งอูเป็นคนที่ groove สวยมาก แล้วเจมแบบ จริงๆอ่ะทุกคนก็มี groove ของตัวเองนะ แต่ว่า groove ของเจมกับ groove ของอูอะ taste เจมจะชอบ taste ของอูเพราะว่ามันคล้ายๆกับ taste ที่เราชอบ ใช่ แล้วก็อูเป็นคนที่เรียนรู้ท่าไวมากเหมือน เรียนรู้แบบเรียนรู้ท่าไวมากเหมือนกัน แล้วก็ เป็นสีสันของวง ใช่เป็นสีสันของวงแบบ สดใส ล่าเริง คือยิ้มทุกวันอ่ะคือยิ้ม <laughs> ยิ้มทุกเวลา เครียดๆก็ยิ้มได้อ่ะอู๋แบบเก่งอ่ะ โอเค แล้วลองต่างมาก็คือป๋อก็แบบว่า ป๋อแบบป๋อก็คือจะมีความแบบ คือทุกคนเคยเห็นมีมที่มันเป็น feel เหมือนกับแบบว่า คนล้มแล้วเพื่อนแบบแกล้งเอามือถือมาถ่ายปะ แล้วพอดูในรูปอะแล้วรูปไปอะคือเคยเห็นมีมอันนี้ไหมแบบป๋อแล้วเป็นแบบนั้นนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วป๋อก็จะมีความแบบ ตรงไปตรงมาแบบ มีความตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยครับ แต่เจมรู้สึกว่าเวลาเจมเจอป๋อเจมจะรู้สึกเย็น คือ ทุกคนเชื่อเรื่องแบบ อุณหภูมิเวลาเจอใครปะแบบ เจมอะเชื่อนะแบบเวลาเจอใครสักคนหนึ่งเราก็จะรู้สึกร้อนๆเย็นๆอะไรเงี้ยแต่ป๋ออะคือเจมเจอคนเย็นน้อยมากป๋อจะเป็นคนที่เจมรู้สึกว่าเจมเจอแล้วเจมรู้สึกเย็น ทำไมไม่รู้เหมือนกันแบบ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบป๋อมีความแบบนิ่งๆอะไรประมาณเนี้ย แต่คือไม่ได้นิ่งถึงขั้นแบบ ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครอะไรเงี้ยป๋อเป็นคนที่คุยได้กับทุกคนใช่ แล้วก็เป็นคนที่แบบ จริงจริงจัง คือใช้คำว่าจริงจังกับทุกคนได้แหละ เพราะว่าทุกคนจริงจังมากอะไรเงี้ยครับ ส่วน ต่อไปก็ ตี ตีก็ จะมีความคล้ายๆกับอูแต่จะไม่ได้ถึงขั้นกับอูตีอะก็จะมีความแบบบล็อกบล็อกคือคำว่าบล็อกบล็อกแบ็กอะคือคำว่าบล็อกแบ็กคือใช้กับตีได้เลยอะไรเงี้ยจะมีความแบบ ความด้วยความที่เป็นน้องคนเล็กมั้งอะไรเงี้ยมีความแบบ ขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ชอบหยอกทุกคนก็ชอบแกล้งทุกคนก็ คนที่ชอบหยอกชอบแกล้งส่วนใหญ่ก็จะมี มีตีที่ชอบโดนนะจะมีตีมีอูมียิม เจมเตอร์ป๋อจะไม่ค่อยโดน ใช่ตีก็จะมีความแบบซนๆความ แบบ ความงุ้ยงุ้ยอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ รีวิวพี่เจมส์ด้วยสิใครเขารีวิวตัวเองกันอะ <laughs> ก็ ถ้าตัวเองเหรอ เอาจริงนี่ไม่รู้เลยอะแต่ว่า ด้วยความที่แบบ ก็อย่างที่พูดแหละอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่อยากแบบ คือพูดไงดีอะ เราไม่อยากดุอะ เพราะว่าบางเรื่องอะไรเงี้ย มันแทบจะไม่มีเรื่องไหนที่แบบเราจะต้องดุหรือว่าจะต้องอะไรเลยคือทุกคนแบบช่วย save กันสุดๆใช่แต่ว่าเวลาซ้อมก็เอาจริงอ่ะที่มันต้องตั้งใจที่มันต้องแบบต้องโฟกัสต้องเครียดอะไรขนาดนี้เพราะว่า มันเป็นโอกาสที่แบบเรารู้สึกว่าเรา ไม่อยากให้มันพลาดอีกแล้วอะไรเงี้ย อืม ใช่ คือก็เข้าใจแหละว่าแบบทุกคนมันสามารถผิดพลาดกันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ อยากให้มันพลาดได้น้อยมากที่สุด อืม ใช่ เราก็อยากให้มันออกมาดีแบบสมกับที่แบบหลายๆคนแบบ ตั้งใจตั้งตารอนู่นนี่นั่น ประมาณนั้น นี่ไลฟ์ไปดูติดๆได้ไหมได้เพราะว่าเดี๋ยวเจมจะลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเจมต้องรีบกินข้าวแล้วพรุ่งนี้เจมตื่นเช้า โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจมไปก่อนนะครับก็ thank you so much for watching this live นะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์นะไว้เจอกัน บ๊ายบายนะ See you next time.